Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย Line BK ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์แลคโตสฟรี ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
เรากลับมาสนุกกันต่อนะครับที่บ้านหลังเดิมของเราแต่เติมความใหญ่และมันขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเอง Hollywood Game Night Thailand นะครับปาร์ตี้สุดฮาของเรานี่เรามีนัดกันนะครับทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 ทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ แล้วมาถึงเรื่องราวของดาราต่างๆที่เราเชิญกันมาที่ปาร์ตี้บ้านผมนะครับแต่เกมนี้พวกคุณเคยเล่นแล้วนะครับนี่คือซุปตามาเป็นภาพ ทีมของคุณจะได้เริ่มต้นก่อน
ค่ะ
ทุกคนเล่นกันเป็นทีมรู้ว่าชื่อดาราอะไรตะโกนขึ้นมาได้คะแนนทันทีเอาให้เร็วซุปตามาเป็นภาพ คนนี้ คือใครเริ่ม
ดังพันกร
ดังพันกรถูกต้อง ดังพันกร เก่งมากคนนี้คือใคร
แอนปาสมแอนปาสมแอนทองผสม
แอนทองประสม แอนทองป่าโสมถูกต้องสองแล้วนะคนนี้คือใคร
สีอะไรอะ
สรยุทธ์
สรยุทธ์ มีซอมีรามีหยุดสรยุทธ์
สาราเล็ก
ซาร่าเล็ก
สาราเล็กถูกต้อง
ซาร่าเล็ก
นี่ไงสารามันเล็กไง อันนี้ใคร
เลดบิดเลด
เลสซิ่ง
เลสซิ่งถูกต้องเลสซิ่ง
เลสซิ่ง
นี่มาว่ะ
อันแรกเลยวะ
ออมชัยแก้วออมชัยวัฒน์
ออมสกาวใจ
ไม่นี่เขาทำอะไรอยู่มันมีเส้นๆแดงๆ
ตวง
ออมตวง
ตองตวง
ออมตนมิโต เฮ้ย
ออกตัวเป็นตรง
แน่ใจนะแน่ใจนะ
ถูกต้องปลิงตรง
แน่ใจเปล่า
ทำไมรู้อ่ะ
บีเลือกตั้งเลือกตั้งคูหาหย่อนบัตร
บียอนและนี่อะไร
บิยอนเมา
บิยอนเซ่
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 บิยอนเซ่ ถูกต้อง
บิยอนเซ่
บิยอนเซ่ อันนี้ใคร
บอยแบนด์แซ่
ฟิวซ่า
ห่วงแซ่ห่วง ห่วงไฟหงแซ่ห่วงแซ่ห่วงจีบ แซ่
สินแส สิน
อ๋อตีแต่เป็นหนึ่ง
สินแสเป็นหนึ่ ง
อ๋อซิล
ซิลแซ่เป็นหนึ่ง
โอ้
ฝรั่งทำเกมอันต่อไปนี่ใคร
ส้มบาทส้มบาททยักส้มบาทเมส้มบาทเม
หมดเวลาใครครับ
ส้มบาทเมสมบัติเมธานีสมบัติเมธานี
สมบัติเมธินี เฉลยออกมาครับ
หนีอ๋อสมบัติเมที่หนี
สมบัติเมธาหนี ได้ไปทั้งหมด8คนนะครับบวกของก่ออีก3นะครับ11คะแนน เรารู้แล้วใช่ไหมวิธีการเล่นเราได้เปรียบแล้วครับไม่น่าเชื่อนะครับม้าแคะของเราลุกแล้วนะฮะม้าแคะเอาจริงแล้วนะ
เฮ้ย
ม้าแคะเอาจริงแล้วนะ
มา
พร้อมนะพวกคุณ
พร้อมจ้า
ใส่เต็มที่อย่ายอมอย่าให้ได้น้อยกว่า
พูดไปก่อนพวก
8 โชว์ทางโชว์พร้อมคนนี้คือใคร
เราพูดไปก่อน เจ
เจชนาทิพย์เจชนาทิพย์
ชู
เจชนาทิพย์ถูกต้องเจชนะท
ถูก เฮ้ยนั่ง
ีพ นั่งลงนั่งลงอันนี้ใคร
ไม่หวีกาไม่ดาวิกา
ไม่ดาวิกา
ไม่ดาวิกาถูกต้องนี่ไงไม่ดาอยู่มีหวีมีกา
ต่อไปเข่ง
เข้มพี่เข้มพุ่มพุ่ม
เคนภูมิภูมิถูกต้อง
ถูก สุดยอด
เคนภูภูมิ อันนี้ใคร
กล่อง
กองเมกา
กล้องสหรัฐ
กล้องสหรัฐ กล่องวงกลมที่สหรัฐนั่นเองเก่งมากอันนี้ใคร
ไป เสาหัวใจ
เสาจี
ย่อน้
เสา
เสา
จียอนเนาะ
โซจียอน
โซจียอนถ้าพูดถึงนี่โอ้โหมีทั้งโซลด้วยนี่
จียอน
มีจี้มีหย่อนด้วย
เจเน็ตเขียว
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 เก่งมากมีเจมีเน็ตเขียวครับ
ง่ายอ่ะ เฮ้ยไม่บ่นสิเฮ้ยแมทพีวิ่งหนีอะไรวะแมทพี
แมทพิรณี
แม่พีระนี
เยี่ยม
ถูกต้องแม่พีเกือบหลาและเท่ากับ1หลาหนีถูกต้องอันนี้ใครเขาเรียกทรงอะไร
ส่งบ๊อบ
บ๊อบเล
บ๊อบอะไร
บ๊อบหมาบ๊อบมาเล่
บ๊อบมาเล่ ทรงบ๊อบหมาเล่ไม่หาตาเล่
ไอ้ไงวะ
หอยใครอะ
ก้ามบ้า
กัมบ้าบู
ไม่ก้ามปัน
ก้ามปั่นบ้า
ก้ามปันบ้า
กำปั้นบาซู
บ้า
กำปั้นมาสู้
กำปันบาซู
สุดยอด
โอ้ยากจริง
กล้ามปั่นบาซูอันนี้อะไร
ผิ
ผิดเผ็ดลา
ดชาผิดชลาเพชรอะไรวะ
เพชรชลา
เพชรชลา
ผิด แล้วนี่อะไร
ผัดชา
ผิดผัดชาละลา
พีพัชลา
พิษพัช
รวมกันเป็น
พีพัช
ระ
พี
ลา
พีพัชลาถูกต้อง
พัชระ
อันนี้ใคร
อะไรวะ
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน
อันนี้ใคร
บิน
รู้ยัง
บินบรรลือฤทธิ์
บินบรรลือฤทธิ์
บินบรรลือฤทธิ์นี่มีบินบ้านหรือของรีด
ง่ายอ่ะ
เขา
ง่าย
ไม่เป็นไรอย่าทะเลาะกันตะกี้ได้เรตติ้งจากกล้ามของปั้นจั่นไปแล้วโอ้โหตะกี้ firm แบบใช่เลยอ่ะ
เรตติ้งขึ้นเรตติ้งขึ้นตรงแก้มเรตติ้งตกตรงหัวนมอ่ะ
ใช้ CG
สุดยอด
ต้องใช้ CG
คุณได้ 8เขาได้10คำ
ขอเล่นอีกรอบได้ไหม
ต้องขอบอกก่อนตะกี้เนี่ยอันนั้นค่อนข้างจะยากนะ ซอจียอนอ่ะพอขึ้นโซมา ผมบอกให้ว่าถ้าพวกคุณสามารถ tie-in โซได้ขนาดนี้เนี่ยนะรายการอื่นเขาจะอยู่กันยังไง
แต่คุณต้องชื่นชมผม
ว่า
บ๊อบหมาเลผมเนี่ย
คุณชอบใช่ไหมบ๊อบหมาเล่
บ๊อบหมาเล
ไอซอสจียอนตะกี้นะครับพวกคุณก็เอายาสีฟันโซนะครับเอากลับไปแล้วไปแปรงฟันขจัดกลิ่นปากของพวกคุณกันได้เลย ทำให้คะแนนคุณเนี่ยนะครับนำไปแล้ว13-11
โอ้ย
ตุนเรารอไม่ได้แล้วนะ
2 คะแนน
เรารอไม่ได้เกมหน้าเราจะไปสวนหลังบ้านแล้วมีเกมใหม่มาให้พวกคุณด้วยเดี๋ยวเรากลับมากันนะครับป้าตามผมมาทางนี้ไป
เดี๋ยว
ครับสำหรับเกมซุปตามาเป็นภาพนะครับแต่ละภาพนี่ยากมากๆเลยนะครับสำหรับแมตช์เนี้ยต้องยกคะแนนให้กับน้องชิปปี้เลยนะครับเพราะว่าช่วยทำคะแนนให้กับทีมเราได้เยอะมากก็ต้องขอบคุณน้องชิปปี้มากๆ
มาช้อปปิ้งสุดคุ้มกับ Lazada เข้าแอปเขียนรีวิวสินค้าแคปหน้าจอเข้า Facebook พิมพ์ #Lazada Review คอมเมนต์ใต้โพสต์ผู้โชคดี 9 ท่านรับ Lazada Wallet 999 บาทตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้นะจ๊ะ